รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เลือกตามสบายเลยนะพี่
ตัวนี้เสียงดีป่ะน้อง พี่ว่าเสียงมันสั้นๆไปว่ะ
ลองลองดูพี่ลองดู พ่อ มาแล้ว
โอ้ยอะไรใครมาอีกล่ะ
อุ้ยโห
เฮ้ย เอ้า
ไปแล้วว่ะ
แล้วมาใส่รองพ่อทำไมอ่ะพ่อห้องน้ำอยู่เนี่ย
เอ้าแล้วมาอุจจาระพร่างครูอะไรตรงนี้
ฮะ โอ้คนเรามันจะปวดไม่รู้ที่เวลาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
โห ดูเขาเขาไปแล้วเนี่ย
ท็อปหมื่นหนึ่งเดี๋ยวก่อนรอก่อน
แล้วดูพ่อกล้องพ่อเข้าห้องน้ำพ่อเอากล้องมาทำไม
ต้นต้นไม่ถือไว้เองอ่ะหมื่นสาม
พ่อเขาหลังเนี่ยพ่อวางไว้ตรงไหนพ่อก็บอกผมนะ
อะไร ทำไมต้องสามหมื่นโอเคใส่กล่องให้เขาลูกใส่กล่องเอานั่งนั่งก่อนครับนั่ง นั่ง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 
สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะครูอาจารย์และก็ ทุกๆท่านที่อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ตามที่พวกเราได้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเอาไว้ว่าเราจะมีอาจารย์จากต่างประเทศ มาสอนเด็ก วันนี้เขาเดินทางมาแล้วครับคนแรกครับ ท่านมีความรู้และก็เชี่ยวชาญในเรื่องของหมอ บุคคลท่านนี้ครับเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา มาเรียนหมอมาเรียนผ่าตัดนี่แหละฮะ แต่เรียนไม่จบเพราะเกเร ทำให้เขากลับบ้านไม่ได้แต่เขาไม่ละความพยายามเขาพยายามที่จะเป็นหมอ เป็นหมอลำสุดยอดท็อปต้องดีจากสหรัฐอเมริกาครับ และอีกท่านหนึ่งครับผมขอนำเสนออาจารย์ท่านนี้ ท่านรองครับ ท่านศาสตราจารย์ท่านดอกเตอร์ครับ อาจารย์ท่านนี้เขาเดินทางมาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสามโมง มิสเตอร์ โจอี้ วอยเดวี่
โอ้
เป็นไงล่ะพ่อ สถาบันโปงลางอะคาเดมี่นี่
ไม่ลูก
องอ่างหรูหรา สุดยอด
ว่าก็รู้ว่าหรูหราลูกแต่คนเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
น่าเรียนสุดๆอยากเรียนมากๆครับนี่นะ
ก็รู้ครับผม รู้ครับคุณลูก สวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ ผมไม่ใช่ท่านผอครับ ผมเป็นรปภครับ
รปภ ยังหรูหรา
มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
คือพอดีว่าผมเนี่ยพาลูกชายมาสมัครครับ
สมัครเรียนนะครับ
เออ
ผมก็ปิดรับสมัครตั้งแต่สามสี่วันที่แล้วแล้วครับ
เออพอดีว่าผมต้องการ ท่านผอนะฮะ กรุณาติดต่อให้ผมได้ไหมครับ
ท่านผอท่านประชุมอยู่ครับ
ไม่ทราบว่า จะติดต่อได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะวอให้
เออ เออว่าไงครับ
ท่านผอครับ มีผู้ปกครองมาพาเด็กมาสมัครเรียน
What is this มาสมัครเรียนได้ไงครับหมดเขตแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งเอาดึงดึงไว้ก่อนก็ได้สามคนใช่ไหมก็เผื่อได้ค่าเทอมเพิ่มเอาดูแลไว้ก่อนเดี๋ยวพอประชุมอยู่
ครับครับ ท่านบอกให้นั่งรอก่อนครับ
ผมต้องให้คุณท่านรองลงไปดูก่อน
โอเค Yes sir ค่ะ
เอาบะซาวาหาบหน้ามาอย่างดีเจ้า
ผมเอาแตงโมปั่นครับ
ผมเอาน้ำส้มปั่นครับ
น้ำส้มปั่น
อะไรนี่ครับ
น้ำเจ้า
คุณน่าจะให้เกียรติร็อกมือหนึ่งของเมืองไทยอย่างผมบ้าง นี่คุณไม่ให้เกียรติผมเลยนะเนี่ยเหมือนหลอกเด็ก เนี่ยถือว่าคุณได้ทำงานอย่างเงี้ยได้เป็นแค่แม่บ้านไง ถ้าคุณร้องเพลงเป็นนะ ว่าไปไกลกว่านี้
คิดถึงบ้านจังตอนนี้หน่วยนังอยู่หน้ารัก เงาใจวังเวงยามพลับคำทั้งที่หน้ารามผู้คนจอแจ คิดถึงพี่บ่าวคิดถึงน้องบ่าวและพ่อแม่แต่เพื่อความฝันหนุ่ยไม่แค่ต้องจบรามแน่แค่ไม่กี่ปี คิดถึงปากตายไม่ได้ละไปนานเต็มทีพอจ้าแม่จ้าคงสบายดีหน่วยอยู่ทางนี้แม่ไม่ต้องห่วง แค่เงานิดน้อย
เดี๋ยว คุณด้วยเหรอครับ เสียงดีไม่ใช่เล่นเลยครับคุณ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ
วรกูดมากๆค่ะ นี่ขนาดแค่พนักงานของทางสถาบันเรานะคะจบระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทกันทั้งนั้น
ครับ
เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ follow เดียนดีกว่านะคะ ไปพบท่านผอข้างบนกันค่ะ Follow me ค่ะ
ไปว่า เออ Follow me Come on Come on Come on ไปไปไปสมัคร
คิดว่าเป็นบ้านตัวเอง
มาแล้วค่ะ อืมคือเดียนพาเด็กและผู้ปกครองที่จะสมัครเรียนมาพบท่านผอค่ะ
ว่าไงครับคุณพ่อ
เออ
ไม่รู้จักเวล่ำเวลาเหรอครับ
ก็ก็คืออย่างนี้ครับท่านผอครับเนื่องจากว่าลูกชายผมเนี่ยต้องการอยากจะเรียนมากแล้วก็ รู้รู้ข่าวช้าไปนิดนึง เพิ่งเห็นทางอีเมล
เราไม่ได้ส่งข่าวสารเรื่องนี้ด้านอีเมลเลยนะฮะ
อ๋อเหรอเอาลูกได้ยินข่าวมายังไงวะ
เอางี้ผมจะให้โอกาสคุณ
ครับ
ผมขอถามสี่ห้าคำถามนะ
อ่าครับลูกเตรียมตัวตอบนะลูกนะเขาจะถามแล้วนะ
คุณมีลูกกี่คน
ลูกลูกชายผมยังไม่แต่งงาน
ผมถามคุณ
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกชายผมนะครับ
พ่อพันธุ์มีส่วนถึงลูกพันธุ์
อ๋อครับ พ่อสู่ลูก
ถามถึงพ่อ
ครับ
มันสู่ลูกลูกไม้หล่นไม่ใกล้ต้น
ไกลต้นครับ
มันเป็นคู่กัน
ครับผม
คุณเคยแต่งงานมากี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ภรรยาคุณเคยมีสามีน้อยไหม
ไม่แน่ใจครับ ผมชักอึดอัดแล้วเนี่ย
คุณครับคุณต้องทำเพื่อลูกคุณคุณอยากให้ลูกคุณเรียน
ครับ ครับสู้ๆ
โอเค คุณผ่านข้อแรก
ขอบคุณมากครับ
อัจฉริยะมาก
เอ่อคุณพ่อคะคุณพ่อเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้างคะ
เอ่อมีฉาบเล็กแล้วก็ฉาบใหญ่ฮะ นอกเหนือจากฉาบใหญ่ก็เป็นกีตาร์เลยฮะกีตาร์
กีตาร์เก่งไหมฮะ
เก่งเก่งมากครับออกเทปแล้วด้วยฮะ
อยากให้โชว์นะครับ
พอดีว่าผมไม่ได้เตรียมมาด้วยฮะกีตาร์
ผมมีให้ครับ เชิญครับ พ่อ คุณผ่านแล้วครับคุณพ่อ
ผมยังไม่ได้โชว์เลยนะเนี่ย
ลีลาการเปิดกล่องกีตาร์ขั้นเทพอย่างนี้ ไม่ต้องเล่นให้ผมนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ สายตาแหลมคมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าแล้วลูกคุณล่ะครับ
ไม่ใช่ลูกผม ไม่รู้จักแม่สักหน่อย
ถามเขาว่าเขาเรื่องเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้าง
ทำพอไว้น่าสุดตัมบิกะเคกะปอนอนอดึงบริจึงปิติงบจึงปิติงบริงบนี่น่าสุดสกาคือปลุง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 กันเลยชี้ชี้จับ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 นั่นแหละตาระตาระแท้ สุดยอดเลย เขาบอกว่าโมลังซิ่งโมลังซิ่ง
หมอลำซิ่ง
สุดยอดมากเลย
ไม่น่าเชื่อ
ลูกผมครับลูกผม
สรุปไปเลยกันนะครับคุณพ่อผมให้ลูกชายคุณพ่อ เล่นพิณ
ไม่พิลึก
เพราะคุณพ่อผมดูจากการเปิดกลองกีตาร์แล้วสุดยอดมาก
ครับผม
ก็ดีใจด้วยนะครับเอาส่วนคุณนะครับ ผมให้คุณ เรียนแคน